สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาทำภารกิจหาของใน PUBG New State นะครับ เพราะว่าภารกิจ เอส พี ของ New State เนี่ยมันจะให้หาของประมาณ สาม จุดนะฮะส่วนจุดแรกที่เราจะไปก็คือสถานีตำรวจนะครับ สถานีตำรวจนี้จะสามารถทำได้ สอง ภารกิจเลยนะครับ มันจะให้เก็บโปสเตอร์ของตำรวจ แล้วก็แฟ้มคดีตำรวจนะครับ ซึ่ง สอง อย่างนี้จะอยู่ในที่เดียวกันหรือว่าสถานที่เดียวกันนั่นเองนะครับส่วนภารกิจที่ สาม นี้ก็จะให้หามอร์ฟินนะครับสำหรับมอร์ฟินนี้จะอยู่ในร้านโดนัทนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำภารกิจกันเลยนะครับ สำหรับตึกตำรวจนะครับ หรือว่าสถานีตำรวจนะ จะอยู่ตรง mark เหลืองนะครับ หรือว่าประมาณ mark เหลืองนะ เดี๋ยวเราจะดิ่งไปเลยนะครับ ตัวนี้ดิ่งประมาณ แปดร้อย เมตรนะครับ ไม่แน่ใจว่าถึงหรือเปล่านะ ดูทรงแล้วไม่น่าจะถึงนะครับ ในเกม PUBG New State นะครับ หลังจากกางร่มเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันจะควบคุมยากนิดหนึ่งนะครับ หรือว่าลงช้านะ อ่า ส่วนตึกข้างหน้าเรานี้คือตึกตำรวจนะครับ เราจะทำภารกิจตรงตึกนี้เลยนะครับ สำหรับภารกิจแรกที่เราจะทำนะครับ ก็คือแฟ้มคดีนั่นเองนะครับ แฟ้มคดีนี้จะอยู่บนดาดฟ้านะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะเห็นแฟ้มคดีของตำรวจนะ นี่นะครับ นี่คือแฟ้มคดีตำรวจนะครับ ให้เราเก็บสามอันนะครับ อันนี้อันที่สองนะ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ เพียงเท่านี้ภารกิจของเราก็เสร็จแล้วหนึ่งภารกิจนะครับ ส่วนภารกิจต่อมานะครับ ยังอยู่ในตึกเดียวกันนะ หรือว่าตึกตำรวจเหมือนเดิมนะฮะ หน้าตึกตำรวจนี้ก็จะเขียนว่า police นะครับ อ่า นี่นะครับ ทุกคนเห็นโปสเตอร์นี้ไหมครับ เราก็สามารถเก็บโปสเตอร์นี้ได้เลยนะ เก็บทั้งหมดสามอันนะครับ อันนี้อันที่สองนะ ขาดอีกอันนึงนะครับ อันที่สามนะ เก็บอันที่สี่ได้ไหม เก็บไม่ได้นะครับ มันเก็บได้แค่สามอันเท่านั้นนะครับ ตามภารกิจเรานะ เราจะเก็บไปเผื่อเพื่อนก็ไม่ได้นะครับ เก็บได้แค่สามอันเท่านั้นนะครับ เราเก็บแค่สามอันนี้ภารกิจของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงเท้านะครับ เดี๋ยวยิงคนหน่อยละกันนะ ไหนๆก็มาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูภารกิจที่สามกันเลยนะครับ ส่วนภารกิจที่สาม หรือว่าภารกิจสุดท้ายที่เราจะทำนะครับ ก็คือเก็บมอร์ฟีนนะ ส่วนมอร์ฟีนนี้จะอยู่ตรง mark เหลืองเลยนะครับ ตรง mark เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะโดดไปที่ mark เหลืองกันนะครับ ตรงที่เราโดดมานี้น่าจะไม่มีใครมากับเรานะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆล่อนไปที่ร้านโดนัทนะครับ ตรงนั้นมันเป็นร้านโดนัทนะ หลังจากที่ล่มกลางแล้วบอกเลยว่าโดดแบบใจเย็นมากนะครับ สำหรับถุงมอร์ฟีนนะครับจะอยู่ข้างล่างนะ ตรงโต๊ะนี้เลยนะครับ เราก็จะเห็นเป็นกล่องสีแดงๆนะ สำหรับมอร์ฟีนนี้อาจจะเก็บประมาณ สองถึงสาม แมตช์นะครับ เนื่องจากมัน drop น้อยมากนะครับ รอบนี้ก็ drop แค่อันเดียวเองนะครับ ถ้าเราเก็บครบ สาม อันเพียงเท่านี้ภารกิจของเราก็จะสำเร็จทันทีนะครับ ไหนๆเราก็ทำภารกิจเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันต่อเลยดีกว่านะครับ
Need a gun.